สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พี่แพมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักสำนักงานของโบรกเกอร์ Exness ที่มาเลเซียนะซึ่งโค้ชแพมและโค้ชโรจน์ค่ะเดินทางมาร่วมงานนะคะ Connect 25 ของนะคะโบรกเกอร์ Exness ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างหลังนี่คือโลโก้ใหม่ของโบรกเกอร์ Exness นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็คือนะคะเป็น background นะที่ทุกคนแบบเดินขึ้นมาต้องบอกว่าตรงนี้ตึกเนี้ยเป็นแบบนะคะตึกที่ทำงานของโบรกเกอร์ Exness ที่ตั้งอยู่มาเลเซียนะทุกคนและเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมีฝั่งที่เป็นห้องประชุมสัมมนาฝั่งนี้นะเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะทุกคนนะคะก็จะเป็นห้องประชุมแบบนี้เข้ามาถึงนะคะก็จะมีภาพเฟอร์นิเจอร์แบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ว่าแพมก็ต้องนะคะมาประชุมแล้วก็สัมมนานะคะในส่วนของแต่ละประเทศซึ่งก็จะแยกกันอันนี้ก็จะอีกประเทศหนึ่งนี่ก็เป็นไทยแลนด์หลาย ๆประเทศค่ะบอกว่ามาหาวันนี้แบบคนเยอะมาก5ทวีปทั่วโลกเดินทางมารวมตัวกันที่โบรกเกอร์ Exness ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นกันทุกคนนะคะฝั่งนี้ก็จะมีนะคะซึ่งมีต่างชาติเยอะมาก ป้าย Connect 25 แล้วก็เดี๋ยวมาดูบูธฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นกาแฟครับ นี่ค่ะทุกคนตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะมีกาแฟนะคะยามเช้าแล้วก็มีเบรกให้พวกเราด้วย เราสามารถมาสั่งกาแฟแล้วก็เบรกตรงนี้ไปทานได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้องสัมมนาใหญ่ฝั่งนี้คือคนเยอะมาก
Yes on สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสบายดี
เป็นไงบ้างคะสบายดีค่ะ
สนุกมากเลย
สนุกไหม
ใช่แต่ว่าคนเยอะมาก
ใช่คราวนี้คนเยอะค่ะงานใหญ่
งานใหญ่
มาจากทั่วโลกเลย
กี่ประเทศ
หลายประเทศแต่ว่าน่าจะหลักสิบ
เออ เอา
หลักสิบอยาก20ค่ะ
แต่ว่าก็โอ้โหทั้งหมดมานี้เลยขอบคุณค่ะเดี๋ยวกำลังพาเพื่อนๆมาดู
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวทุกคนตะกี้เป็นน้องคนไทยที่ทำงานอยู่โบรกเกอร์ Exness นะคะ ก็มา say hi ทักทาย แล้วก็เป็นห้องประชุมนะคะตรงนี้เป็นที่ทานกาแฟแล้วก็เดี๋ยวมาห้องประชุมนี้ก็จะอ้อมไปทางโน้นเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเดินมานี้จะได้เห็น ทานกาแฟแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยทุกวันเอ้เมื่อวานชุดฟ้าอันนี้เป็นธีมของโบรกเกอร์หรอหรือว่า
ค่ะ ไม่ค่ะ
ของตัวเอง
ชุดของเมย์ค่ะเมื่อวานเป็นชุดคุณจริงใจ
หรอ ทำไมคล้ายกันมากเลย
ใช่ค่ะ มีคล้ายๆกันพอดีค่ะแล้วตัวนี้ใส่สบายค่ะ
อ๋ออันนี้คุณเมย์
เดินได้สะดวก
ทุกคนอันนี้กำลังอัดวิดีโออยู่เนี่ย อันนี้คุณเมย์ค่ะทุกคนนะเจ้าหน้าที่ของโบรกเกอร์ Exness นะคะเนี่ยน่ารักมากแล้วก็นี่เลยทุกคนห้องประชุมของเราวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะทุกคนและเดี๋ยวโค้ชแทนกับโค้ชทาโร่ก็จะไปเข้าประชุมแล้วนะคะขออนุญาตไปแล้วนะทุกคนนี่เลยค่ะเพื่อนๆเขาก็กำลังทานกาแฟกันอยู่เดี๋ยวก็มาประชุมวันนี้ทั้งวันนะคะนี่คือสำนักงานของโบรกเกอร์ Exness ที่มาเลเซียค่ะขออนุญาตไปทำงานแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายวันนี้ไปทำงานที่ Exness จ้ะ